สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของพ่อรีนะครับ เพิ่นได้ยินเสียงกระซิบมาให้มาย้ำตัวนี้นะครับ ลองไปติดตามนะครับ ว่าพ่อรีได้ยินเสียงกระซิบย้ำว่าให้แล้วตัวใด ลองไปติดตามครับ
ว่าสิได้ใช้เงินอยู่ดอกเด้อ เงินก็บ่ยากดอก ให้แล้วว่าจั่งซี้ ให้แล้ว หมายความว่าจั่งใด หนึ่งคือแม่น
ให้เลขบ่ติ
บ่ หนึ่งคือแม่นเฮาเสียเงินให้กับทนายไปแล้ว เรื่องมันสิบ่ฟ้อง
หรือเฮา
สองคือสิแม่นเรื่องเลข
ครับ
ว่าเพิ่นให้มาแล้วนี่นะ ความหมาย
ครับ ก็สิใช้เสียเงินก็หมายว่าเขาอาจจะได้เสียค่าชดใช้เขาอยู่
แม่น ได้ คิดว่านี่แหม
แต่ว่า
อย่างนี้นี่
แต่ว่าก็ให้มาแล้ว
ว่าให้มาแล้วบ่ยากดอก เรื่องเงินบ่ยาก ให้แล้วว่านี่
ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ให้มาเนี่ยอาจจะเป็นโชคลาภ พ่อรีถืกเลขมีเงินไปใช้จ่ายเนาะ
อีกอย่างหนึ่ง มื้อคืนนี่ฝันเห็นคักๆ อยู่ แต่ว่าแฮ่งฝันเห็นในเรื่องที่ว่า แต่ว่าสิบ่บอกเรื่องเลข เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็เลยว่าสิเบิ่งว่ามันสิแม่นอีหลี อันนี้คือเจ้าของลืมไปแล้ว บ่ฮู้ว่าเจ้าของมีซ้ำ แต่ว่ามันเห็นในความฝัน เบิ่งว่ามันสิแม่นบ่
ที่เพิ่นว่าว่าอัน ของมีค่าหยังจักเบิด
เออ บัดนี้เลยมาให้เห็นของมีค่า เอา เริ่มเห็นทีละอย่างแล้วบัด
ครับ เก็บไว้ไสซ่อนไว้ไสนี่ เลยไปเบิ่งอีหลี เห็นอีหลีเด้อพ่อบัดน่ะ
เห็นอีหลี ทั้งๆ ที่เจ้าของลืมไปแล้ว บ่ฮอดบ่ฮู้
ครับ แต่ว่าอันเสียงกระซิบล่าสุดนี่คือว่า เกี่ยวกับลูกชาย
เกี่ยวกับลูกชาย บอกว่าเรื่องราวมันสิแล้วอยู่ดอกเด้อ แต่ว่าแฮ่งสิได้ใช้เงิน แต่ว่าใช้เงินก็บ่ยากดอก เพราะว่าให้ไปแล้ว ว่าจั่งซี้แหม คำว่าให้ไปแล้วหมายถึงหยัง
เคลียร์แล้ว
หรือว่าสิแม่นเงินเฮาอันเสียให้กับทนายไปนั่น หรือเรื่องเขาสิบ่ฟ้องกันนี่
ไอ้ตามคดีจังซี่เนาะ มันก็ต้องมีค่าเสียหาย ว่าตามภาษาบ้านเฮาเนาะ
แต่ว่าก็บ่ตามหลักแล้ว คันแม่น
เออ
จั่งใดก็คิดว่าเขาอาจสิเอาเงินนั่นล่ะ
ลดลงก็สิบ่ได้ถึงว่าโทษปรับไหมกันเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าปรับไหมเนาะ
เออ แม่น โอ้ย ผมอันนี้แหม เรื่องเกิดจากหมู่จากพวกแท้ๆ นี่ล่ะ
ครับ
การคบหมู่คบพวกต้องเบิ่งให้มันดี
เบิ่งดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มันก็เป็น
หมู่ดีมันก็พาไปดี หมู่บ่ดี
คือว่าเลิกงานแล้วก็พากันไปกินเหล้ากินยาซื่อ แต่ว่ามีปัญหามาเนาะ
มันมีปัญหา
เพราะว่าหมู่ชวนไป แต่เขาผู้พาไปน่ะเฮ็ดบ่ดี
ผู้พาไปก็เฮ็ดบ่ดี
ก็เลย
แนวคนเมามันก็ขาดสติแม่นบ่ล่ะ ครับ ซุมนี้มันบ่ได้กินเหล้าเมายาเลย
ครับ
มันก็เลยพลอยเสียหายไปนำติ
ครับ แต่ว่าเพิ่นย้ำเลยว่าจะได้เสีย
เพิ่นว่าสิได้เสียเงินว่างี้
แต่ว่าให้แล้ว
แต่ว่า
บ่ต้องยากดอก
เพราะว่าเป็นกังวลจนว่าเก็บเอาไปฝัน ของผู้เป็นพ่อ
ที่เสียงแว่วมาชัดๆ ได้ยินชัดๆ นี่คือตัวใดก็ว่า
ไอ้ เดี๋ยวเป็นตัวเก่าอยู่เด้
เออ เออ
โอ้
ว่าจะเอาตัวเก่านี่แหละ
แต่ว่าอัน เพิ่นแต่แฮ่งให้มาเห็นในสิ่งของของเฮาที่ว่า ตอนเพิ่นว่าอัน ฮู้จักหมดแล้วว่าอันนี้แนวใดสำคัญอยู่ในบ้าน
เออ
บัดนี้เพิ่นเลยมาเฮ็ดให้เห็น เจ้าของก็ลืมไปแล้วว่าเรื่องสิ่งของแนวหมู่นี้
เออ
จนว่าคิดว่าเจ้าของลืมว่าบ่แม่นบ่มีพุ้นน่ะ ไผ
ครับผม
เดี๋ยวหลังเลขออกเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ของใช่ปะ
เออ ว่าแม่นแนวใด
<laughs>
บ่
เดี๋ยวนี้โลดท่าน
เออ
บ่ให้เบิ่ง ปล่อยให้เมียมันไข้ต่อไปซะก่อน
เอาอีกแล้ว
เอามันเป็นไข้น้อยไหมจักสิว่า
เอานะครับ หมอรวยก็จะพยายามสิย้ำตัวเก่าเนาะ ย้ำตัวที่พ่อลีได้ยินเด้อเด้อครับ ที่ว่ามีเสียงกระซิบนะครับ
ครับ เสียงกระซิบนั่นล่ะ
ไปสิเขียนกระซิบมาเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เลขตัวเก่าแม่นบ้านเลขที่บ่
เป็นเสียงกระซิบเด้อนะครับ
เสียงกระซิบที่เพิ่นมาบอกในสิ่งของ ก็เลยบ่อยากเว้าเรื่องอัน
เออ
อันหมู่นี้ เออ เพราะว่ามันเป็นเก่าอยู่
นะครับ แต่ว่าหมอรวยก็สิย้ำให้เพื่อความมั่นใจของเอฟซีนะครับ เพราะว่าภูมิเจ้าที่ หรือภูมิที่ผู้รักษาพ่อลีนี่เพิ่นมาเว้านะครับ ว่าเรื่องคดีก็สิดีขึ้น จะแล้ว แต่ว่าจะได้เสียเงินนะครับ แต่ว่าบ่ต้องคิดย้านนะครับ เพราะว่าให้มาแล้วนะครับ เงินให้มาแล้วนะครับ
เพิ่นว่าเรื่องเงินบ่ยากดอก
เออ
ให้ไปแล้วว่าซั่น
ให้ไปแล้วเนาะพ่อเนาะ เอานะครับ กับเป็นตัวนี้เด้อนะครับ ที่ภูมิเจ้าที่เพิ่นนะครับ มาย้ำพ่อลีเนาะนะครับ เป็นเลข 370 นะครับ หมอรวยก็ตัดให้ 70 37 แล้วก็ 30 เป็นแนวทางของพ่อลีนะครับ ที่ภูมิเจ้าที่มาคุยเรื่องลูกชายนะครับ ว่าเรื่องลูกชายจะแล้วจะเสร็จอยู่เนาะพ่อเนาะ แต่ว่าได้ใช้เงินเนาะ
แต่ว่าได้ใช้เงิน
เพิ่นก็ว่าบ่ต้องห่วงเรื่องเงินนะครับ แม่นบ่พ่อ
เรื่องเงินบ่ต้องห่วง บ่ให้ยาก
ว่ายาก
เพราะว่าให้ไปแล้ว
เพราะว่าให้ไปแล้วนะครับ
แต่ว่าสิแม่นเรื่องใด
แต่ว่าเสียงแว่วเพิ่งได้ยินครั้งแรกนะพ่อเนาะ ในงวดนี้คือ 370
แม่น
นะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องแว่วที่เฮ็ดให้คลายความกังวลใน
คลายเลยเนาะพ่อ
ตัวหลาย
พอได้ยินสิ่งนี้มาแล้วรู้สึกความทุกข์ที่เก็บในใจเนี่ยมันเบาลงเลยเนาะ
ถือว่าเสียเพิ่นหลายอยู่ เพราะว่ามันเป็นกังวลเรื่องนี้มาโดนแล้ว
ครับผม ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นเครื่องบิน แต่พ่อลีระหว่างสองอย่างสองความฝันเนี่ย พ่อลีมักตัวใดกว่าหมู่
มักทั้งสองแต่ว่ามักอันนี้คิดว่ามันสิเป็นล่าง
มักทั้งสอง
แต่ไอ้เครื่องบินมันอยู่สูง มันสิเป็น
อยู่บน
สิเป็นบน คิดว่า
นะครับ คลิปเครื่องบินก็ย้อนไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับ ก็สิบ่ลงหลายเดี๋ยวสิงงนะครับ รถเครื่องบิน แต่ตัวใดก็คือพ่อ
ไอ้ 146
146 เนาะ
แม่น
เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้นะครับ 146 ก็ขี่เครื่องบินไปต่างประเทศ
เพราะว่าไปเที่ยวต่างประเทศ
เห็นเครื่องหมายเลขเครื่องบินเนาะพ่อเนาะ
บ่แม่นเห็นเพิ่น เขาบอกเลย
เขาบอกเนาะ
เขาบอกเลย เขาว่าสายการบินนี่สิออกแล้ว แต่ว่าให้เขาสิบอกได้ว่าให้รอก่อนได้
ครับ เป็น 146 ทั้งไปทั้งกลับ ก็เป็น
แม่น
เลขตัวเดียว
เลขตัวเดียวกัน ตอนขี่ไป
เอานะครับ สรุปว่าวันนี้ก็มีสองคลิปนะครับ เหมือนคล้ายๆว่าภูมิเจ้าที่มาย้ำตัวเลขเนาะพ่อเนาะ เหมือนคล้ายๆว่าเพิ่นมาย้ำตัวเลข
มาย้ำตัวเลขจากสิ่งของที่บ่เคยจำว่าเจ้าของมี แต่ก็ฮู้อยู่ บัดพอเห็นแล้วจั่งฮู้ว่ามีอยู่ ได้มาจำคำเว้าของเพิ่นว่า เพิ่นว่าฮู้จักหมดล่ะ ว่ามีอีหยังอยู่ในบ้าน
เออ
ก็สิแม่นแนวใดที่เฮาลืมไปนะ แต่คิดว่า บัดนี้เลยให้มาเห็นตัวนี้ล่ะ อยู่ในสิ่งของที่
เราไปหามาแล้ว
หาแล้วเห็นแล้วพร้อม
เห็นแล้วพร้อมแล้ว อ๋อ นะครับ ตัวเลขออกแล้วนี่ไม่โชว์
แม่น แต่ว่าหลังเลขออก แม่นถือว่าถือก็สิมาโชว์ให้เบิ่ง มันแม่นอีหลี
นะครับ มันเป็นไปได้จังไดเจ้าพ่อ นะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปย้ำซะเนาะพ่อเนาะ
เป็นคลิปย้ำ
คลิปย้ำ เพราะว่าภูมิเพิ่นย้ำมาเฮาก็
เพราะว่ามันฝันเมื่อคืนนี้
ครับ ก็เลยมาย้ำสู่พี่สู่น้องรับชมเด้อนะครับ สำหรับแนวทางของพ่อลีในวันนี้ หมอรวยก็นำเสนอแนวทางนะครับ ก็ถือว่าชัดเจนเนาะในวันนี้ ถือว่าจะชัดเจนอยู่นะครับ ชัดเจนได้ว่ายังไงก็ยังเป็นเลขเก่าอยู่นะครับ
ครับ
เลขเก่าแล้วภูมิยังมาย้ำอีกนะครับ ก็อาจจะเป็นโชคเป็นลาภนะครับ ของเอฟซีในงวดนี้นะครับ มีแนวทางของพ่อลีนะครับ เป็นเลขกระเสียงกระซิบนะครับ 370 ของรถกระตัด 70 37 แล้วก็
บอกเพิ่นเนี่ย 30 บ่ได้ฝันเด้ นั่งยุ่งๆ นี่เพิ่นมาบอก
อันนี้บ่ได้ฝันเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นนั่งได้ยินเสียงกระซิบมานะพ่อเนาะ
พักหลังมาเป็นเสียงกระซิบ อย่าลืมว่าออกสี่งวดแล้ว นี่ละงวดที่ห้าที่สิแม่นอีก
งวดนี้
แม่น นี่งวดที่ห้าเด้
ฟ้าวหาจับหาฟ้าวจองเด้อพี่น้องลอตเตอรี่ 370 นะครับ 370 ย้ำสองเทื่อเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนเลขเครื่องบินกะ 146 เด้อนะครับ พี่น้อง เอาให้โชคมันๆ นำพ่อลีในงวดนี้เด้อนะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ ก็สิได้ลงอีกก็เพราะว่าย้อนภูมิเพิ่นย้ำนี่แหละนะครับ ก็พี่น้องเอฟซีก็จะได้หาจับหาซื้อสลากกินแบ่งไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอา
สำบายใจหลายก็ย้อนว่า ซ้ำเพิ่นมาคลายความกังวลในตัวให้ มันเป็นกังวลเรื่องลูกว่ามันสิลงเอยจังได๋ เป็นจังได๋
เออ ไปเงียบก็โดนเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
คดีก็บ่คืบจักเทื่อ
คดีบ่คืบหน้า แล้วมื้อคืนเพิ่นมาบอกว่า เรื่องที่เกิดอยู่นี่มันสิแล้วอยู่ แต่ว่าสิได้ใช้เงินเสียเงิน แต่ว่าเงินก็บ่ยากดอก เงินก็ให้ไปแล้วว่างี้ โอ้ย หมายความว่าไง เอา มันไม่ตีหลายประเด็น หนึ่งคือเขาอยากได้เงินนำเฮา อาจสิแล้วจบเรื่องเงิน สอง อาจสิเป็นว่า เงินที่เฮาเสียทนายไปแล้วนี่
ครับ
ทนายเขาแล่นเขาวิ่งเต้นให้ก็อาจสิไอ้นั่น
ครับ
อาจสิไอ้บ่ฟ้องก็ได้ แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณพ่อลีหลายนะครับ เฮงๆ ปังๆ นำพ่อลีเด้อนะครับ ในวันนี้ สวัสดีครับ